โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม ก็รู้ว่าไม่ดี จะผิดขนาดไหน หัวใจก็
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมเป็นครับผมกิติเชษฐ์วันนี้ผมก็จะมา บอกนะว่าผมทำ Best vine หรือทำพวกคลิปภาคนรกทำยังไงนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมผมใช้โปรแกรมนี้นะฮะเดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะฮะ อ่าเมื่อคุณเข้ามาหน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สมมติผมอยากได้ ผมก็กดที่อันนี้นะครับผม จะวงกลมหรือซูมไปให้นะครับผมกดเข้าไปฮะแล้วมันก็จะเป็นขึ้นอันนี้มานะครับผม อ่าแล้วสมมติผมก็เข้าไปที่ YouTube ของผม เอ้ย เข้าไปที่ Google ครับผม แล้วผมก็พิมพ์คำว่า YouTube YouTube ครับผม แล้วก็ มาพิมพ์ YouTube เสร็จเราก็พิมพ์ชื่อว่า Channel ที่ผมใช้ทำ Best vine ผมชื่อว่า Channel The Best vine นะครับผม อ่ะ คุณก็เข้ามาอย่างนี้ครับผม ที่ผมทำนะ หรือ มันอาจจะมีดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม อ่าเมื่อผมอยากได้อย่างนี้นะครับผม ผมก็จะทำการ ทำนี้นะครับผม ย่อหน้าจอมาปั๊บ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  อย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็เอาวับ อย่างนี้นะครับผม แล้วผมก็กดตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดเริ่มคลิปนะครับผม โอ้ น้องสาวพี่รวย เอาไปอีก เมื่อเงินหมด เออ มึงไม่ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม โอ้ น้องสาวพี่รวย เอาไปอีก เมื่อเงินหมด เออ มึงไม่ได้ ก็นะก็เป็นประมาณนี้เราก็กดเซฟไปฮะ โปรแกรมที่ใช้ชื่อว่า Camtasia Studio ครับผม เมื่อคุณไม่ต้องการคลิปไหนคุณก็กดดูไป แล้วเราก็กดเริ่มคลิปนะครับผม สมมุติเราไม่ต้องการตรงนี้ครับผม แล้วก็ลากเงี้ย กดที่ปุ่มนี้ครับผม แล้วตัด กด delete ในปุ่มคีย์บอร์ดก็ แล้วก็ลองเริ่มมาดูครับผม เราใช่ตรงนี้หรือเปล่า น้องสาวพี่รวย เอาไปอีก เมื่อเงินหมด เออ มึงไม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เมื่อ สมมติว่า อืม ทำยังไงล่ะ ถ้าสมมติว่า คุณ เอ่อ เขาเรียกอะไร อันนี้ก็เป็น intro ผมนะ ทำยังไงล่ะ ถ้า เดี๋ยวนะ สมมติว่าคุณต้องการที่จะแบบ เดี๋ยว ชิบหายละ ชิบไก่แล้ว โหกู อัพลงตั้งนาน อ้าว หาละ โอ้ยไปกดปิดเฉยพ่อมีไต อ่ะก็กลับมาต่อกันนะครับผมมา เอออาจจะได้ยินเสียงพี่ผมก็ขอโทษเมื่อคุณได้อย่างนี้ผมคุณก็ฝึกภาคไปเรื่อยๆที่ผมใช้ทำมันไอ้พวก ที่มันบอกว่านี่ความรู้สึกของคนผมใช้โปรแกรมนี้ โปรแกรมแพนนะครับผม ก็โปรแกรมที่นี้มันก็ ใช้ค่อนข้างดีนะ ก็ถ้าสมมติว่าคุณเบื่ออะไรพวกทำ Best vine คุณก็ไปทำพวกภาคนรกได้นะง่ายๆครับผม Best vine นะครับผมทำไม่ ยากนะครับคุณแต่คุณต้องทำเป็นเท่านั้นนะ ถ้าใคร เห็นใครยังไม่รู้นะว่าเอ่อ Camtasia Studio อัดยังไง นู่นนี่นั่นทำยังไงนู่นนี่นั่นนี่นี่นั่นนู่นนี่นี่ แนะนำให้ไปดูคลิปข้างล่างก่อนเลยนะครับผม จะแปะลิงก์ไว้ให้นะนี่เป็นก็เมื่อจะเป็นคลิป อ่าทำ Best vine เบื้องต้นนะครับผมมา เมื่อคุณทำพูดสมมติว่า เนี่ยแล้วก็ เอาใหม่ครับ นี่ครับแล้วคุณก็กดก็เอา ถังสีฮะแล้วเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเอายังลบ ลบให้มันมีลูกเล่นอะไรนิดนึงนะครับผมอ่าเหล่านี้แล้วเราก็พูดไป อ่าเราก็อัดหน้าจอแค่นี้ครับผม แล้วเราก็พูดไปว่า ก็รอสามวินะครับผมง่ายๆนะ และนี่ความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณไปผับและตังค์ของคุณหมด รอนิดนึงนะครับ
และนี่ความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณไปผับและตังค์ของคุณหมด
เรากด Save and Edit ไปครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาในนี้ให้เลยนะแล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วเราก็เอาคลิปไปข้างล่างเนี่ยฮะเราดึงออกมา แล้วเราก็ไปเอาข้างบนเนี่ย เอิ่ม นี่ครับผม นี่ครับแล้วเราก็มาใส่แล้วเราก็ลองไปดูครับ
และนี่ความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณไปผับและตังค์ของคุณหมดก็น้องสาวพี่เว้ยเอาไปดีเมื่อเงินหมดเออ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลา save เราก็กดตรงนี้ครับผมแล้วกดปกติจะเป็นอันนี้ให้นะอันไหนวะนี่ปกติจะเป็นอันนี้แต่ผมใช้อันนี้ครับผม แล้วเราจะเลือกขนาดหน้าจอเราก็ทำเงี้ย ให้มันโดนเส้นเหลืองครับ หรืออยากให้เต็มหน้าจอก็ ทำนี้ได้นะครับผม แต่ปกติผมขั้นพื้นฐานผมใช้แค่นี้นะ เมื่อคุณ save เสร็จปุ๊บคุณก็เอาไปอัพโหลดลงใน YouTube ง่ายๆนะครับผม ไม่ยากอะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าใช่อย่าลืมกด love สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ